ยังไม่ปรากฏตัวครับตอนนี้อยู่หลังเขาอยู่ก่อนยังไม่มา คนที่อยู่เบื้องหลังความสะดวกสบาย คนที่อยู่เบื้องหลังความปลอดภัย กำลังจะรายงานให้เราทราบว่ามีอะไรไม่ปกติเกิดขึ้นบ้าง พบกับอารีย์ ไกรนราครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวเสื้อแดง ที่รักประชาธิปไตย ทุกๆท่าน พี่น้องสื่อมวลชน ครับ ก่อนอื่น ต้องขอบพระคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆส่วนทุกๆฝ่าย ที่ได้ จัดงานนี้ขึ้นมา รวมพลคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการนะครับ ผมจะพูดในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นคือฝ่ายรักษาความปลอดภัย นะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขอโทษ พี่น้องที่มาร่วมชุมนุมทุกๆท่าน ถ้าหน่วยการของเรา พูดจาปราศัย ให้การบริการ ที่ไม่สุภาพ นะครับ เราอยู่กับคนหมู่มาก การพูดการจาอาจจะพลาดพลั้งไปบ้าง ผมในฐานะที่ดูแลความปลอดภัย ต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่าน ผมจะอบรมจะพบปะพูดคุยกับพี่น้องกาดผมทุกวัน นะครับ ประชุมทุกส่วน หนึ่ง ให้ดูแลพี่น้องด้วยความสุภาพเรียบร้อย สอง ห้ามดื่มของมึนเมา สามห้ามพกพาอาวุธ เพราะว่าการต่อสู้ของนปช ปราศจากอาวุธสันติอหิงสามาตลอดตั้งแต่ชุมนุมเมื่อปีสี่เก้า ห้าสามมาถึงห้าเจ็ด เรายึดหลักการนี้มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย ที่เราได้มาพบปะพูดคุย หรือมาวางแผนกันว่าภายภาคหน้าเรื่องอนาคตข้างหน้านี้ วันที่สิบแปดเมษายนนี้เราจะคิดทำอย่างไรกันบ้างกับพวกอำมาตย์นะครับ ก็แจ้งข่าวนิดหนึ่งนะครับว่า พี่น้องเสื้อแดง มีจิตใจยังเข้มแข็งแรงกล้า ถ้าผมแจ้งข่าวนี้ไปแล้วคงจะไม่ตกใจนะครับคงจะช่วยสอดส่องดูแลความปลอดภัย นะครับ กับหน่วยการและกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเรามีหน่วยการอยู่ สี่พัน กว่าคนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่ารอบนอกรอบใน ข้างนอกนี้สามชั้นข้างในสามชั้น ร่วมกับการอาสาที่มากับ พี่น้องประชาชนแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ณบัดนี้วันนี้สิ่งที่พวกผมหรือผมขอร้องกับ ฝ่ายกปสไว้ หรือฝ่าย อำมาตย์ไว้ว่าอย่าส่งคนมาละลาน อย่าส่งคนมาปั่นป่วนในการชุมนุมของเราในครั้งนี้ ขอกันว่า ทางใครทางมัน คุณอยู่ ส่วนหนึ่ง เราอยู่ส่วนหนึ่งคุณอยู่แจ้งวัฒนะ คุณอยู่ที่สวนลุม พวกเราก็ มาอยู่ที่ห่างไกลแล้วถนนอักษะพุทธมณฑลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่วายนะครับ ที่พวกคุณส่งคนมาก่อกวนขณะนี้เวลานี้คุณได้ส่งลูกน้องเข้ามา สังกัดนายสุเทพเทือกสุบรรณห้าสิบนาย นะครับห้าสิบคนซึ่งปะปนมาอยู่กับพวกเรา ใส่เสื้อแดงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเราช่วยสอดส่องดูแลเราอย่าตกใจเพราะเราสู้กันมานานเราชุมนุมกันมาตลอดนะครับ เมื่อกี้ เราได้ จับ หน่วยการปปปสได้หนึ่งคนนะครับ ชื่อนายสุรินทร์นะครับชัยทองนะครับใช้กล้องจับหน่อยก็ได้นะครับ คนคนที่ขึ้นจอนี้นะครับ จับได้ช่วงเที่ยงนะครับ ที่พยายามจะ เข้ามาปั่นป่วนในงานขณะนี้คนนี้อยู่อยู่ขึ้นขึ้นจอเนี่ยครับอยู่ที่สน.ธรรมศาลาแล้วครับ นี่คนที่สองที่อยู่ที่มือผมนะครับคนที่สองนะครับ มีบัตรการปปปสด้วยนะครับ ชื่อนายสุรินทร์ชัยทองนะครับ รหัสการนะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ห้า นะครับ เป็นคนจังหวัดตรังนะครับเป็นคนบ้านเดียวกับกับผม เป็นคนภาคเดียวกันนะครับแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมอยู่นครศรีธรรมราชนะครับเพราะฉะนั้น จับได้เมื่อกี้เชิญตัวออกไปข้างนอกนะครับถ้าเป็นควายพวกคุณจับได้ป่านนี้คงจะอยู่ที่แม่น้ำบางปะกงนะครับ นะครับ แต่พวกเราไม่เคยโหดร้ายเพราะการต่อสู้การเคลื่อนไหวของเราแต่ละครั้ง นะครับเราไม่เคยใช้ความรุนแรง เราชุมนุมปราศจากอาวุธสันติอหิงสามาตลอด พี่น้องเราโดนฆ่าตายโดนทำร้ายไม่มีเคยมีอาวุธอยู่ในมือเลยครับ เพราะฉะนั้น พวกผมมาชุมนุมไกลนะครับขอกันนะฮะ อย่ามารังแกรังคัด นะครับ อยู่ มาสร้างความวุ่นวายนะครับ นะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับเรามีรายชื่อทั้งหมดแล้วนะครับห้าสิบคนนะครับอยู่ในนี้หมด ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับมีเลขทะเบียนรถเรียบร้อยนะครับ เกรงว่าเดี๋ยวพี่น้องเราไปเจอแล้วจะ ทนไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นรายชื่ออยู่ที่นี้ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอบอกว่าใครที่รู้ตัวเอง ว่าโดนส่งมาสร้างความปั่นป่วยสร้างสร้างความปั่นป่วนสร้างความวุ่นวาย นะครับทำให้เกิดเรื่องในการชุมนุมของนปชครั้งนี้รีบถอนตัวกลับ รีบถอนตัวกลับนะครับ สังเกต ชุดนี้อยู่ในชุดจ่าดำนะครับมีชื่อมีนามสกุลมีเลขทะเบียนรถเรียบร้อยที่คุณมาไม่ว่ารถปิกอัพหรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คุณรีบกลับด้าน ขอกันนะ พี่น้องครับ คุณสุเทพเทือกสุบรรณ ในฐานะเป็นคนปักษ์ใต้ด้วยกันนะครับพาลูกน้องกลับบ้านได้ พาลูกพาลูกน้องกลับบ้านได้แล้วนะครับ เราไม่อยากทำลายลูกน้องของคุณ ขอร้องกัน ผมส่งเสียงเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วครับ มีชื่อเยอะแยะมากมายผมไม่อยากอ่านเพราะเดี๋ยวเขาจะไม่ปลอดภัย นะครับ เป็นปึ้งๆนะครับมีประวัติเรียบร้อยนะครับอยู่ในนี้หมด เพราะฉะนั้นรีบ ห้าสิบคนตอนนี้ออกไปประมาณสิบคนแล้วนะครับที่พวกเราผลักดันออกไปแล้วไม่มีการทำร้ายไม่มีการทุบตี แต่คนแรกนะครับก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขามาสร้างความวุ่นวายมากินเหล้ามากินเบียร์นะครับ สร้างความวุ่นวายในการชุมนุมของเราเพราะนั้นขอกันขอให้พา ลูกน้องกลับบ้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวกผมจะชุมนุมต่อพรุ่งนี้ผมก็พวกเราก็จะ ยุติการชุมนุมแล้วครับครับ สิ่งที่ขอฝากกับพี่น้องที่มาร่วมชุมนุม ให้พี่น้องสบายใจได้ เราจะดูแลความปลอดภัยพี่น้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม พี่น้องคนเสื้อแดงโดนทำร้ายเมื่อปีห้าสาม ที่ราชมังคลา พวกผมแกนนำพี่น้องทุกคนทนไม่ได้ เห็นพวกคุณทำร้ายพวกผมขนาดนี้เพราะฉะนั้นครั้งนี้เรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ฝากบอกไปถึงฝ่ายตรงกันข้ามขอร้องกัน เราเป็นคนไทยด้วยกัน เราเรียกร้องประชาธิปไตยคุณทำอะไรเรื่องของคุณนะครับนั้นขอร้องนะครับ โอกาสนี้ ต้องกราบขอบพระคุณทุกส่วนทุกฝ่ายที่ได้เกี่ยวข้องและขอบพระคุณพี่น้องเสื้อแดงที่มาร่วมชุมนุมกันอย่างมากมายมหาศาลครับขอบคุณมากครับ
ครับปรบมือเสียงดังๆให้กับผู้ดูแลความปลอดภัยของพี่น้อง อารีย์ ไกรนาราครับพี่น้อง